มาดู คนของพรรคเพื่อไทยคือคุณทักษิณเนี่ยไปปราศัยเนี่ยก็เปิดประเด็นเยอะๆไปฟาดงวงฟาดงาไปโดนคนนั้นคนนี้
วรวัฒน์ ก็ปากเสียไง
นี่มีสสวรวัฒน์เอื้ออภิญญากุลสสแพร่พรรคเพื่อไทยเขาออกมาอธิบายบอกแม่คนฟังภาษาเหนือไม่เป็นนะเลยไปตีความผิดนะ นายวรวัฒน์เนี่ยบอกว่าที่นายทักษิณปราศัยเป็นภาษาเหนือและมันไปพูดเรื่องค่าไอ้การลดค่าไฟอะไรต่างๆและคุณสมชายศรีสุทธิยากรเนี่ยอดีตกกต.บอกว่าอันนี้อาจจะเข้าข่ายหลอกลวงนะใช้อำนาจหรือบางทีประธานปปช.บอกอาจจะก้ำกึ่งผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือเปล่า
ค่ะ
นายวรวัฒน์เนี่ยออกมาบอกว่าที่นายทักษิณไปปราศัยเป็นภาษาเหนือว่าไฟฟ้าปีนี้จะต้องเอาลงฮื้อเห็นเลข3วันนี้ 4 บาทปลายแล้ว4 บาทปลายอะนะ
อ่า
ใจผมเนี่ยใครเอาลงเหลือ3.50 บาท แต่ดูแล้วน่าจะได้3.70 บาท น่าจะได้กำลังฮื้อเขาช่วยกันตุ๊บอยู่เพราะเวลานี้ไฟฟ้าฝ่ายผลิตขอเป็นภาษากลางแล้วกันนะง่ายดี
อืม
<laughs> ไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็เป็นองค์กรผลิตไฟฟ้าขาย ก็เอาเปอร์เซ็นต์กำไรละไว้ส่วนหนึ่งไฟฟ้านครหลวงไฟฟ้าภูมิภาคก็เอาไว้แหมเอาไว้อีกส่วนหนึ่งเอกชนมาเอกชนก็เอาไว้แหมส่วนหนึ่งก็อีกเอาไว้อีกส่วนหนึ่งผลสุดท้ายเป็นอย่างชาวบ้านตายเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าต้องแก้ คุณวรวัฒน์ก็บอกว่าไม่เห็นว่าจะเข้าข่ายผิดกฎหมายตรงไหนเลยโดยเฉพาะประโยคฮื้อเขาช่วยกันทุบอยู่หมายถึงว่าให้เขาช่วยกันทุบอยู่เนี่ยนะในบริบทภาษาเหนือหมายถึงให้เขาช่วยรุมกดดันอยู่ ไม่สามารถมีใครสั่งให้เพิ่มหรือลดค่าไฟได้แต่เมื่อราคาค่าไฟกระทบต่อชีวิตประชาชนจนได้รับความลำบากทุกฝ่ายก็ต้องช่วยกันทำให้มันลดลง เรื่องนี้หากทำได้จริงก็จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติประชาชนซึ่งก็เป็นคำแนะนำที่ดีจากอดีตนายกรัฐมนตรีคนหนึ่ง ไม่อยากให้เอาเจตนาที่ดีมาจ้องจับผิดกันทางการเมืองมาปักหมุดให้ผู้ช่วยหาเสียงหรือผู้สมัครของพรรคใดไม่กล้าพูดถึงนโยบายที่ดี
ไม่ใช่ วรวัฒน์เข้าใจผิดละ คุณทักษิณเนี่ยบอกว่าจะทุบค่าไฟลงให้พี่น้องประชาชน คนที่จะพูดคำว่าเราจะทุบค่าไฟลงไม่ว่าจะทุบหรือจะทุบหรือทุบ ไม่ว่าจะพูดสำเนียงภาษาภาคไหนก็ตามทีมันแปลว่าจะกดค่าไฟจาก4 บาทลงให้เหลือ3.70 บาท แล้วพูดที่ซ้ำไปว่าเท่าที่ดูเอกสารแล้วมันน่าจะทำได้3.40 บาท แต่ดูจากภาวะแวดล้อมแล้ว3.70 บาทก็ย่อมได้ มันพูดแบบพ่อค้าเอาแต่ได้ ไม่รับผิดชอบ มันจะพูดภาษาเหนือจะแปลออกมาเป็นอย่างไรก็ได้มันแปลว่ากดค่าไฟให้ลดลง คนที่จะพูดคำว่ากดค่าไฟให้ลดลงได้เนี่ยไม่ใช่ผู้ช่วยหาเสียงนะคะ อันนี้ทำงานเกินคำว่าผู้ช่วยหาเสียงที่มีรายได้วันละ300 บาท คนที่จะพูดคำว่ากดค่าไฟให้ลดลงได้มันต้องเป็นนโยบายรัฐบาลผ่านมติครม.ไปที่รัฐมนตรีพลังงานไปที่รัฐมนตรีที่มีความเกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้ององค์กรที่เกี่ยวข้อง ไม่ใช่หน้าที่คุณทักษิณค่ะ คุณทักษิณเป็นผู้ช่วยหาเสียงให้กับนายกอบจ.คุณทักษิณต้องพูดเรื่องเชียงรายพูดเรื่องเชียงใหม่พูดเรื่องอุบลอุดร จังหวัดนี้เนี่ยมันมีปัญหาอะไรจังหวัดนี้จะได้รับการแก้ไขอย่างไรถ้าคุณเลือกคนนี้เป็นนายกอบจ.และทีมของเขาทั้งทีม เราจะพัฒนาจังหวัดของเราให้เพิ่มศักยภาพอย่างไร สามารถตรงนี้มีปาล์มเยอะเพิ่มปาล์มจะต้องราคาแพงขึ้นเชียงรายการท่องเที่ยวดีขึ้น ทัวร์คนจีนที่เข้ามาแสวงหาประโยชน์กับเราเราต้องแก้ไขชายแดนเราต้องสกรีนเราต้องแบบว่าจัดการดู ให้เรียบร้อยว่าจะต้องล็อกกี่ชั้นกี่ชั้นยาเสพติดต้องไม่เข้ามาบ้านเมืองต้องสะอาดป่าไม้ต้องอุดมสมบูรณ์
แม่สายจะฟื้นฟูยังไง
แม่สายจะฟื้นฟูยังไงพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ไปนั่งฟื้นฟูแม่สายตั้งแต่วันถล่มมาวันแรกจนน้ำแห้งแล้วก็ล้างบ้านให้เขา คุณทักษิณไม่ได้ทำอะไรเลยลูกคุณทักษิณนั้นแม้แต่ตีนยังไม่เปียกน้ำเลยสรวงตีนยังไม่เปียกน้ำเลย และคุณทักษิณมีหน้าที่อะไรจะไปกดราคาค่าไฟไม่ได้เป็นนายกคุณทักษิณเนี่ยสทลเสือกทุกเรื่องสลนสารแหน่ มดดำที่มี engagement จะรักคุณทักษิณอย่างไรก็ตามทีคุณทักษิณไม่ดีให้คนมี engagement มากทั้งประเทศไทย3ประเทศเลยรวมกันเลย คุณทักษิณก็มีวันที่สิ้นสุด engagement ช่วยคุณทักษิณไม่ได้ influ ช่วยคุณทักษิณไม่ได้ อะไรก็ช่วยคุณทักษิณไม่ได้ อย่างเดียวที่จะช่วยคุณทักษิณได้นะ คือชะตาชีวิตที่ลิขิตให้กับคุณทักษิณเอง คุณทักษิณลิขิตชีวิตตัวเองนะกลับเข้ามาแล้วไม่เลี้ยงหลานนะ เสือกไปทุกเรื่องไปทุกที่เลยทำตัวเป็นนายกตัวจริงแล้วลูกตัวเองกลายเป็นคนโง่ตัวเองอะรังแกลูกตัวเองฉันเป็นพ่อแม่คนฉันจะไม่ทำกับลูกฉันอย่างนี้เลย
พ่อแม่รังแกฉัน
นี่กลายเป็นตุ๊กตาเสียกบาลอะ อุ๊งอิ๊งเป็นตุ๊กตาเสียกบาลเช้าตื่นมาแต่งตัวสวยเฉิดโฉมใสไลหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังแล้วถ่ายรูปแล้วก็เดินตะตะแตะตะแตะตะแตะไปทำเนียบรัฐบาลแล้วก็ยิ้มแล้วพอนักข่าวทำอะไรก็อ๋อตอบไม่ได้อ๋อ คือถ้าอ๋อขนาดนั้นเนี่ยอยู่บ้านเลี้ยงลูก อยากกระแดะมาเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะว่ามันนี่บ้านเมืองของเรานะมันสุ่มเสี่ยงมากนะบ้านเมืองของเราประกอบไปด้วยอะไรแว่นแฟนเขตแดนสยามทรัพยากรในประเทศ ประกอบไปด้วย asset ต่างๆอ่ะ สารพัดสารพันทั้งเงินทั้งทองทรัพยากรผู้คนศักยภาพที่เราต้องการการพัฒนาอย่างขีดสุดและรวดเร็ว คำถามคือคนที่เป็นกัปตันวันนี้เนี่ยมันเก่งไหมไม่เก่งนอกจากไม่เก่งมันยังเข้าขั้นไปสู่โง่ด้วย เขายังบอกไงว่าไม่ต้องไปวัดเสื้อวัด IQ เลิกวัดเสื้อได้แล้วไปวัด IQ แล้วเอา IQ มาโชว์ให้พี่น้องประชาชนดูแล้วจะได้รู้เลยว่า IQ ขนาดนี้มึงมาเป็นนายกได้เพราะพ่อ ต้องวัด IQ พ่อมันด้วย และพ่อมันเนี่ยไม่ต้องเข้าคุกก่อนเข้าคุกต้องไปจิตแพทย์ก่อน ไอ้นี่บ้าแล้ว
เออ
แล้ววรวัฒน์ก็ไม่ต้องตอบแทนเลยนะจะตูบจะแปลภาษาเหนือหรือไม่แปลภาษาเหนือก็แปลว่าทักษิณทำงานเกินหน้าที่ เขาพูดกันไม่ได้พูดเรื่องการแปลภาษาวรวัฒน์เขาพูดว่าทักษิณทำงานเกินหน้าที่เกินตำแหน่งและไอ้กกต.เนี่ยก็นั่งนิ่งเฉยดูดายไม่ทำอะไรเลยกลัวกันไม่หมด
กกต.เชียงรายออกมารับรองอีกว่าไม่ผิดกฎหมาย
พ่อมึงนะ
<laughs>
<laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงดีแล้วกับไอ้คนพวกนี้ประสาทแดกว่าวะ
เออนะ เออ เออ
เอาละเพื่อไทยจะเปลี่ยนรูปแบบการหาเสียงยังไงจ๊ะ
เพราะว่า คือพอ ผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยไปพูดอะไรแล้วบางทีมันก็หมิ่นเหม่มีเดี๋ยวจะมีคนไปร้องเรียนนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยก็ให้สัมภาษณ์ กรณีที่กกต.เนี่ยออกมาบอกว่าการปราศัยหาเสียงของนายทักษิณเนี่ย มีความสุ่มเสี่ยงประธานใช้ว่าก้ำกึ่งนะ
ก้ำกึ่ง
ก้ำกึ่ง
ไปกันหมดทั้งประเทศเลย
ก้ำกึ่ง ก้ำกึ่งนะสรวงศ์บอกว่าต้องดูว่าข้อกฎหมายเป็นอย่างไรต้องกำชับไปยังผู้ช่วยหาเสียงทุกคน9 กำชับไปยังผู้ช่วยหาเสียงทุกคนในเรื่องการพูดนโยบายต่างๆซึ่งจะต้องมีการคุยกันแต่เรื่องนี้นายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรครับทราบแล้วแล้วก็คุยกันอยู่ ถามว่าจะกระทบอะไรกับพรรคเพื่อไทยหรือไม่เช่นอาจจะมีคนไปร้องและทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ นายสรวงศ์ก็บอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคน หากเห็นว่าเป็นเช่นนั้นก็เขาก็มีสิทธิ์ร้องเดี๋ยวกกต.ก็ตัดสินออกมาเองแต่เบื้องต้นถ้าสามารถเตือนกันได้เดี๋ยวจะมีการพูดคุยกัน ถามว่าพรรคเพื่อไทยจะต้องเปลี่ยนรูปแบบการหาเสียงหรือไม่ นายสรวงศ์บอกว่าหากกกต.มองว่าสุ่มเสี่ยงก็ต้องปรับเปลี่ยน นะครับในส่วนของนายทักษิณใครจะไปพูดคุยด้วยอ่ะ สรวงศ์บอกว่าอาจจะให้นางสาวแพทองธารไปพูดคุยด้วยแต่ก็ไม่มีอะไรนางสาวแพทองธารรับทราบและมีการพูดคุยกันในเบื้องต้นอยู่แล้วสรวงศ์ก็พูดได้แค่นี้แหละ
ไม่ได้มากกว่านี้
ไม่ได้มากกว่านี้นะ
แพทองธารก็พูดกับพ่อไม่ได้มากกว่านี้เพราะพ่อเป็นคนบัญชาการทุกอย่างพ่อกุมบังเหียนคือถ้าเราไม่ไร้เดียงสานะคือพูดจริงต่อการคือทักษิณกุมบังเหียนพรรคเพื่อไทยทักษิณนั่นแหละนั่งบนทำเนียบรัฐบาล
นะ คือถ้าเซ็นเองได้ก็เซ็นไปแล้วอันนี้กฎหมายก็ไม่ให้เท่านั้นแหละ
แต่จับมือลูกเซ็น
<laughs>
จับมือลูกเซ็นอ่ะถ้าใครคิดว่าฉันพูดผิดอ่ะ
เออ
เถียงใช่มาเถียงใช่มา